สวัสดีครับ มาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ สมเด็จก้างปลานะครับ วัดปราสาทปีศูนย์หก สมเด็จก้างปลาวัดปราสาทปีศูนย์หก เนื้อสวยมากนะครับ พิมพ์ก้างปลา เป็นพิมพ์มาตรฐาน อีกหนึ่งพิมพ์ของวัดปราสาทนะครับ เอา เอาห้าร้อยบาทแล้วกัน เนื้อสวยนะครับ เนื้อจัด มีสององค์ เนื้อสวยๆ สบายตา ห้าร้อยบาท องค์ละห้าร้อยบาท ปิดตาเก่าไม่รู้ที่ ปิดตาเก่าไม่รู้ที่ เอาห้าร้อยนะครับ ห้าร้อย พระน่าจะเป็นช่วง สองพันหนึ่ง กว่าๆนะเนี่ย ประมาณนี้นะ ดูจากเนื้อโซนเนื้อแล้ว พระกุวัดราชบูรณะนะครับ เนื้อตะกั่ว แก่ประหลอด พระกุพระกุ พุทธศิลป์สวยๆ เอาพันสองนะ พันสองร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงพ่อเอม วัดคลองโป่งนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญเก่าแล้วก็เป็นเหรียญหลัก มีในรายการประกวดพระเครื่อง สภาพใช้สวยๆหลายหมื่นนะครับอันนี้สภาพใช้ แต่ก็ยังดูง่ายนะครับโลหะ สายพระหล่อพระเก่า ต้องมีติดไว้บ้างนะครับรุ่นนี้ พ่อเอมคลองโป่งเอา เอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท หลวงพ่อทองอยู่นะครับบล็อกไหลจุด นิยม ปีหนึ่งเก้านะ เหรียญสวยพร้อมเลี่ยมกันน้ำราคากำลังมานะฮะเอาพันเจ็ดนะพันเจ็ดร้อยบาท ชั่วโมงนี้ราคากำลังขึ้นเลย เหรียญเตารีดหลวงปู่โต๊ะสายเหนียวอินบุรีนะครับ สายเหนียวอินบุรีเอา เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทเริ่มหายากแล้วนะครับ เริ่มเริ่มไม่มีของหมุนเวียนแล้ว กนกข้างหลวงพ่อสิมพุทธ ชาโลนะครับกนกข้างหลวงพ่อสิม ปีสองศูนย์ มีด้วยกันสองเหรียญเนาะเหรียญละเจ็ดร้อยบาท พระสวยออกแบบได้สวยทุกเหรียญนะของหลวงปู่สิมนะครับ พระดีที่ราคายังจับต้องได้นะอาจารย์ทน ได้ว่าไว้ครับมีโอกาสที่ พระจะ แพงสูงนะครับเพราะว่าพระราคาเขาหยุดนิ่งมานานนะ เหรียญ หลวงพ่อหินเขื่อนนะฮะนี่เหรียญจังหวัดชัยนาทเหรียญเก่าจังหวัดชัยนาทปีสองสี่เจ็ดเก้านะครับ เหรียญประสบการณ์อีกเหรียญหนึ่งนะไม่ ประสบการณ์นี่ไม่แพ้กับสองสี่หกหกเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับอาจารย์บอยท่าพระจันทร์เคยลง เคยลงนะครับถ้าใครมีสวยๆนะครับรับซื้อเหรียญละสามหมื่นอัพนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ สวยหิ้งนะสวยเดิมผิวหิ้ง เหรียญสภาพผิวหิ้งไม่ได้ใช้นะเนี่ย เหรียญเป็นเป็นทรงเหรียญแก่บล็อกพิมพ์ตื้นนะครับพระจะไม่นูนมาก ถ้ามองด้านข้างเนี่ยเหรียญจะแบนราบนะครับของเก๊มีมานมนานเกิน ยี่สิบกว่าปีนะของเก๊ ของเก๊จะเป็นหลังแอนนะจะเป็นหลังแอน เหรียญตัวจริงจะต้องแบนราบเรียบสนิทนะครับ ขอบจะเป็นขอบเลื่อยนะ เหรียญหลวงพ่อหินเขื่อนนะเนี่ยสภาพสวยนะผิวหิ้งเดิมๆ ตัวจริงมีน้อยมากๆนะครับไม่ใช่ว่าเห็นกันง่ายๆนะฮะ ไม่มีของหมุนเวียนนะครับ ปลุกเสกมากมายนะพิธีใหญ่นะครับสองสี่เจ็ดเก้า เหรียญเก่าเหรียญหลักของจังหวัดชัยนาทอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หลวงพ่อหินเขื่อน หลวงพ่อโมหลวงพ่อคงนะครับ หลวงพ่อเดิมไม่แน่ใจนะครับว่าจะว่ามาหรือเปล่านะ แต่ก็มีหลายคนบอกมานะครับรุ่นนี้ นี่ตัวจริงนะครับตัวจริงสวยงาม ยันเด้งนะฮะ ดู ช่วงรอยต่อห่วง จะมีร่องนะคมมาก ระวังเหรียญก็ห่วง ของเก๊จะเป็นห่วงติดไม่มีร่องนะติดกับเหรียญ ของแท้ดูง่าย สวยเดิมผิวหิ้งนะครับ เอา เอาสักหมื่นแปดแล้วกันนะหนึ่งหมื่นแปดพันบาท นะครับ พระสวยหายาก บล็อกตื้นโบราณนะครับพิมพ์โบราณบล็อกตื้น หลวงพ่อหินเขื่อนจังหวัดชัยนาท เหรียญที่อาจารย์บอยท่ออาจารย์ตามเก็บนะฮะ หลวงพ่อสุนทรหลวงพ่อสุนทรปีหกสอง เนื้อนวะอีกข้างเป็น เป็นเนื้อเงินนะอีกข้างเป็นเนื้อเงินนวะกับเงิน นี่นวะอันนี้เงินนะครับสองฟาก เสือหลวงพ่อสุนทรพร้อมกล่องเอาสักสี่ร้อยแล้วกัน สี่ร้อยบาท คำข้าว รุ่นสองนะครับบัวหลายจุด บัวหลายจุดคำข้าวรุ่นสอง บัวหลายจุดนิยมเอาพันห้าร้อยบาท หน้าชัดหลังชัดหนึ่งพันห้าร้อยบาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อดำ วัดตุยงนะครับวัดมุจลินทวาปีวิหารวัดตุยงปีสองสอง พัดยศนะเหรียญพัดยศหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำนะครับ เหรียญเป็น พระประสบการณ์สายใต้ทหารตำรวจทาง สายใต้จะรู้จักดีนะครับ ตะเวนชายแดนนี่ใช้กันเยอะแล้วราคาพระไม่แพง เป็นพระที่มากประสบการณ์สายเหนียวคงกระพัน อันดับต้นๆนะครับของ ประเทศไทยนะหลวงพ่อดำเนี่ย แต่ราคาพระนี่ยังเบามากนะฮะนี่เอา เหรียญนี้เอาสักสี่ร้อยแล้วกันนะซื้อมาสามเอาไปสี่นะ แบ่งปันให้ไปลองใช้ดูนะครับเหรียญสวย ชินราชเนื้อตะกั่วนะหลังจานไม่รู้ที่อันนี้ซื้อซื้อมานานแล้ว เอาเท่าทุนเลยเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ตะกรุดตัดเพชรนะครับหลวงพ่อตัดวัดชัยนานะ ตะกรุดตัดเพชรจานเต็มเลย จานเต็มเต็มแผ่นนะฮะ ตะกรุดตัดเพชร หลวงพ่อตัดวัดชัยนา เป็นเนื้อตะกั่ว ตะกรุดตัดเพชร นี่ จานเน้นๆเลยนะครับ
ตั้งแต่หลวงพ่อแปะ มาซื้อภาพถ่ายหลวงพ่อ
ตะกรุดตัดเพชรหลวงพ่อตัดเอาดอกละห้าร้อยแล้วกันมีสองดอก ดอกละห้าร้อยบาท
ผมผมตึกไม่ออก หลวงพ่อยาวเท่าไหร่ งงเลย
เอาดอกละห้าร้อยบาทโอ้ย รูปถ่ายหลวงพ่อกลวยปีหกสาม ครึ่งองค์ยัน มีเขี้ยวนะครับเอาพันสี่นะครับเอาพันสี่ร้อยบาท รับประกันภาพสวยกาวไม่เข้านะพันสี่ร้อยบาท เหรียญหล่อหลังพระปิดตาหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เหรียญหล่อหลังพระปิดตาหลวงพ่อโบ้ย วัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรี เหรียญหล่อหลังพระปิดตา เหรียญหล่อหลังพระปิดตาหลวงพ่อโบ้ย
ไอ้บัวนี่ออกพร้อมเหรียญอะไรหนุมานปะ พร้อมปีเดียวกัน
อยู่มือใหญ่ต้องมีหมื่นสี่ถึงหมื่นห้านะครับ อันนี้ เอา ขอสักเก้าพันแล้วกันนะขอสักเก้าพัน หลวงพ่อโบยหลังพระปิดตานะครับพิมพ์ใหญ่ พระสวยดูง่าย พระอยู่ในซีนครับสะท้อนแสงนี่ขอบ ช่วงประกบมันจะมีรอยปิ้น ขอบนะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ